แม่นสุดช็อก ดวงชะตาคนที่เกิดในราศีพฤษภ ช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน การเงินการงานเปลี่ยนแปลงสุดกำลัง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีไม่คาดฝัน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโหราศาสตร์ชื่อดัง ทำนายดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน การเงินการงานจะพลิกเปลี่ยนแบบสุดกำลัง ชีวิตของทุกท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัว ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ เป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ท่านก็จะมีกิจการงานที่แปลกใหม่ ให้ท่านนั้นได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต จะมาพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้น การเงินของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ในช่วงระยะเวลากลางเดือนมิถุนายนนี้ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทอง ดวงชะตาชีวิตของท่าน ดวงดีได้โชคแบบไม่คาดฝัน ดวงดีแบบว่าเหนื่อยต้นสบายภายหลังอย่างแน่นอน เพราะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และยังมีคนเมตตาช่วยเหลือเยอะแยะมากมาย คนเก่ายังคอย support ในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ การงานเดินหน้า การงานก้าวหน้าอย่างเต็มกำลัง ช่วงนี้ชีวิตของท่านจะหมุนเงินอย่างคล่องตัว จึงส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่าน มีลุ้นโชคใหญ่จากหมายเลขทะเบียน ถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดวงการงานจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัด การเงินของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภ ท่านฟังคนอื่นมาเยอะมามากพอแล้ว ให้ท่านนั้นอดทนแค่เท่าที่ทนไหวก็พอ ถ้าหากไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เราก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ถึงเวลากินก็ต้องกิน ยามเที่ยวก็ต้องเที่ยวให้สุด แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือการทำบุญทำทาน อย่าคิดท้อแท้ที่จะทำความดี อย่าเพิ่งยอมแพ้กับโชคชะตาชีวิตของท่านซะก่อน นับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของท่านกำลังจะเริ่มทำงาน ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังได้รับโอกาสใหญ่ มีผู้ใหญ่คอย support เรื่องการงาน ให้ท่านนั้นได้ทำในสิ่งที่ท่านนั้นถนัด ชีวิตของท่านจะถูกยกระดับให้สูงขึ้น โชคลาภที่ผ่านมายังถือว่าคลาดเคลื่อน งานยังไม่มั่นคง เมื่อผ่านพ้นวันที่สิบมิถุนายนไปแล้ว ท่านจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ดวงชะตาชีวิตจะต้องเหนื่อยก่อน แต่ภายหลังชีวิตของท่านจะรวยอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ ชีวิตของท่านเจอกับปัญหาเยอะแยะมากมาย จนมีบางครั้งมีเรื่องให้ท่านนั้นคิดไม่ตก บางครั้งมีความคิดขึ้นมาว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเรื่องการงานของท่านที่ท่านได้ทำอยู่นั้น หลังจากนี้เป็นต้นไป สิ่งไหนที่เคยเป็นอุปสรรค สิ่งไหนที่เคยติดขัดชีวิตติดลบ ไม่ว่าที่ผ่านมาท่านจะแบกรับภาระความรับผิดชอบไว้เพียงลำพัง นับจากนี้ช่วงระยะเวลาวันที่สิบจนไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวร้ายๆจะได้ย้ายออกไปสักที จะมีดวงดาวดีๆเข้ามาช่วยเหลือ ให้ชีวิตของท่านดีขึ้น ดาวพุธโคจรครั้งนี้ถือว่าโดดเด่นเข้มแข็ง ส่งผลให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงแบบสุดกำลัง ชีวิตจะเริ่มเห็นผล และเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ งานดีงานใหม่ งานเดินหน้าก้าวหน้าอย่างมั่นคง เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภ ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ เตรียมตัวรับความปัง ชีวิตของท่านจะได้หมดหนี้หมดสิน เงินทองไหลนองเทมา มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ และมีดวงชะตาชีวิตที่จะได้บ้านได้รถจากน้ำพักน้ำแรง ท่านยังคงเป็นคนที่มีโชคชะตาที่ดี ที่มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนกลับมาทวงบัลลังก์ยืนหนึ่ง และยิ่งใหญ่ในไม่ช้า ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานอะไร ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขาย กิจการงานของท่านจะทำกำไรให้ท่านนั้นเป็นสิบเท่าตัว และยังมีข่าวดีได้รับอนุมัติเงินก้อน จากการปิดยอดขายสินค้าขายดี ปิดดีลกับหุ้นส่วนใหญ่ๆ ท่านจะเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง จากกิจการงานที่ท่านมีอยู่นั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย ชีวิตของท่านจะรุ่งโรจน์ไม่มีอะไรมาขวางทางได้โดยเด็ดขาด ถ้าหากมีการเจรจาเกี่ยวกับการงานที่ท่านได้ทำอยู่ หรือถ้าหากมีการยื่นข้อเสนอให้กับฝ่ายตรงข้าม ท่านจะได้รับคำตอบอย่างชัดเจน จะไม่มีอะไรค้างคาใจ การเงินของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ท่านจะได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ หรืองานรับจ็อบงานพิเศษ เงินเหล่านี้ท่านจะได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง หรือได้มาจากความคิดไอเดียของท่านที่ได้คิดค้นขึ้นมา เคยได้ประสบความสำเร็จ ท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐี เงินทองไหลนองเทมาดั่งสายน้ำ ได้หยิบจับรับทรัพย์ก้อนใหญ่ ดวงชะตาชีวิตของท่านดวงดีได้โชคแบบไม่คาดฝัน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจ บางครั้ง ถ้าหากมีงานใหญ่ๆให้ท่านนั้นคิดไต่ตอง ให้ท่านนั้นคิดไต่ตองให้ดีก่อน อาจจะมีการตัดสินใจพลาด และไม่สามารถเอาคืนได้ มันจะส่งผลให้กิจการงานของท่านนั้นล้มเหลว ชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ชีวิตของท่านจะเหนื่อยต้น จะสบายภายหลังอย่างแน่นอน ศัตรูที่คิดร้ายต่อตัวของท่าน เขาเหล่านั้นจะแพ้ภัยตัวเอง ถือว่าดวงทางด้านการเงินของคนที่เกิดในราศีนี้ เป็นโอกาสทอง เป็นช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้น โชคลาภวาสนายังคงเข้าข้างชาวราศีพฤษภ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเงินเป็นทอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ ดวงชะตาชีวิตเข้าข้างขนาดนี้ ให้ท่านนั้นลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ลองหยิบสุ่มซื้อลอตเตอรี่สักห้าใบสิบใบ หรือมากกว่านั้น ท่านจะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่สำหรับบางคนที่มีดวงชะตาชีวิตที่ถึงคราวที่จะรวย ถ้าหากจะเอาช้างสิบเชือกมาฉุดไว้ก็ไม่สามารถฉุดไว้อยู่ได้ ดวงชะตาเข้าข้างท่าน อาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่ง ได้หยิบจับเงินหลักสิบล้านแบบไม่คาดฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นกับทุกท่าน อยู่ที่จังหวะและช่วงระยะเวลา เมื่อถึงคราว ดวงชะตาชีวิตของท่านจะสุขสมหวัง ถือว่าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภแรงอย่างต่อเนื่อง ดวงเด่นที่สุดคือเรื่องของการเงิน ท่านมีโอกาสจะได้หยิบจับเงินก้อน มีทรัพย์สินมีรายได้เข้ามาแบบจัดเต็ม ราศีที่มั่นคงร่ำรวยในเดือนนี้ การงานที่ท่านได้เคยลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ จะเริ่มทยอยได้รับข่าวดี หรือมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนอย่างแน่นอน ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ยึดถือในการทำความดี การทำความดีจะช่วยส่งเสริมชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จและสุขสมหวัง หรือการให้ทานกับคนตกทุกข์ได้ยาก หรือคนไร้บ้าน บุญกุศลเหล่านี้จะเป็นกุศลที่ใหญ่หลวงมาก ที่ท่านนั้นได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เขามีกินมีใช้ ถ้าหากมีโอกาสได้ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ ด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา อุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นมารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ผลบุญเหล่านี้จะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านจะสุขสมหวังดั่งใจหมายอย่างแน่นอน และชีวิตของท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูล สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่โหราศาสตร์ชื่อดังหลายท่านได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ว่าดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดดวงชะตาชีวิตของทุกท่านไว้หมดแล้ว ว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้มาประสบพบเจอกับคำทำนาย ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงการงานดวงการเงินเปิด รวมถึงดวงมหาเศรษฐี พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง พลังงานคลื่นแห่งบุญจะวนเวียนอยู่ในดวงชะตาชีวิตของทุกท่าน พร้อมกับอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านอย่างแน่นอน หลังจากนี้ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกท่านอย่างแน่นอน ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ จนเหลือใช้เหลือเก็บ จนร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่คาดฝัน สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บหายจน หมดหนี้หมดสิน และขอให้ทุกท่านทั้งหลาย จงสมหวังร่ำรวย ค้าขายมีทรัพย์สินมากมาย และกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัวในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ